ก็ในเมื่อผมเปิดหน้าแล้วอ่ะก็ต้องชนให้สุดอ่ะ
เขาบอกว่ามีคนคอยสอดแนมเขาแล้วก็ต้นไม้ตรงนี้ก็เอาไว้บังหน้าบ้านเนื่องจากว่าบ้านเขาไม่มีรั้วเขาเขาก็มีเหตุผลของเขา
มันสายไปแล้วมาตัดแล้วไม่มีเกิดแล้ว
คือจริงๆครับมันเป็น แนวต้นไม้ที่มันลุกล้ำถนนมาครึ่งถนนนะครับซึ่ง จากถามว่าบ้านแกเนี่ยแกอยู่มายี่สิบสามสิบปีละแล้วก็ค่อยมีต้นไม้ล้ำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอสักสี่ห้าปีที่แล้วครับมันเริ่มล้ำมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นผมก็พยายามแจ้งเจ้าที่เขตนะครับว่าให้มาจัดการมาดูอะไรอย่างเงี้ย ก็แจ้งทุกช่องทางทั้งไปแจ้งกับเขตตรงโทรไปแจ้งแล้วก็เอ่อแจ้งผ่านช่องทางของอาจารย์ชัชชาติทัฟฟี่ฟองดูก็แจ้งไปแล้วก็ผลที่ได้ก็คือ ไม่ทำอะไรทำอะไรไม่ได้ก็ส่งไปแกก็จะโพสต์ว่ามาถึงก็มีเจ้าที่ส่งรูปมาให้ดูว่าจัดการแล้วนะเข้ามาจัดกิ่งเล็กๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จนในที่สุด ก็เลยตัดสินใจจริงๆผมถ่าย TikTok ไว้หลายคลิปละถ่ายคลิปไว้เยอะแล้วคือเวลาขับรถเข้าออกครับก็ก็ผ่านตลอดแล้วก็ถ่ายคลิปไว้ตลอดแต่ว่าถ่ายแล้วก็ลบถ่ายแล้วก็ลบจนกระทั่งแบบในที่สุดในเมื่อเคยคุยกับพี่เจ้าที่เขตนะว่าเขาก็บอกว่าเออเจ้าของบ้านไม่ยอมคุยกันก็ไม่ยอมแล้วก็ทำร้ายเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยต่อต้านก็เลยทำอะไรไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจว่าสุดท้ายแล้วครับ TikTok ก็เลยโพสต์ซึ่งก็ไม่คิดว่าโพสต์เมื่อคืนผลจะเร็วขนาดนี้
เห็นว่าตะกี้คุณพี่บอกว่ามีทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยลักษณะเป็นยังไงคือเราเคยเห็นกับตัวไหม
เออผมไม่เคยเห็นกับตัวนะครับเจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังว่าก็มีตะโกนด่าบ้างเอา อะไรในบ้านเขวี้ยงกลับมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วสำหรับลูกบ้านท่านอื่นๆที่อยู่ในซอยเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเสียงสะท้อน
เออเท่าที่คุยกับคนที่อยู่แถวๆบ้านผมเนี่ยบ่นทุกคนแต่บ่นเราไม่ค่อยทำอะไรบ่นบ่นก็แค่บ่นเออมันเกะกะมันขวางทางเมื่อไหร่จะตัดประมาณนี้ครับแค่นั้น แล้วก็หายไป
ส่วนตัวคิดว่าจะแบบจะกลายเป็นว่าเป็นปัญหากับคุณป้าทางอนาคตไหมถ้าเกิดเหมือนเหมือนเราเป็นคนที่แจ้งให้เขตเข้ามาตัด
ก็ในเมื่อผมเปิดหน้าแล้วอ่ะเปิดชนแล้วอ่ะก็ต้องชนให้สุดอ่ะ คือไม่งั้นมันก็ไม่มีใครเริ่มไงก็กลัวกันอยู่อย่างนั้นเราก็แบบต้องต้องต้องไปให้สุดแล้วอ่ะ
เราได้พูดคุยกับคุณป้าไหมครับ
ไม่ค่อยได้คุยไม่เคยได้คุยกันเลยครับคือคุณป้าออกกลางวันปกติผมจะออกกลางคืน คือคือที่ผมเดือดร้อนสุดอ่ะเพราะว่าตอนกลางคืนฮะตรงที่เราคุยตรงเนี้ยมันมีรถจอดเรียงเป็นแถวเลยแล้วก็แนวต้นไม้ก็ล้ำออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยกลางคืนบางวันน่ะก็ออกยากนะค่อนข้างออกลำบาก
นอกจากว่าตัวต้นไม้ที่มันรกชักเนี่ยยังส่งผลให้กับการเดินทางเข้าออกของคนในซอยด้วย
ใช่ครับเพราะซอยนี้เป็นซอยตัน คือคนที่อยู่ข้างหลังนี่ทั้งหมดอะต้องผ่านตรงนี้ยังไงก็ต้องผ่านไม่งั้นออกไม่ได้ แล้วบางบ้านเขามีรถใหญ่ครับเป็นรถใหญ่เขามีบ้านหลังหนึ่งที่เป็นรถเบนซ์สปรินเตอร์คันใหญ่เขาก็ถูต้นไม้ประจำ
พอได้รับเรื่องร้องเรียนเราก็รีบมาดำเนินการเราต้องมาคุยกับคุณป้าเจ้าของบ้านเนื่องจากว่าเจ้าของบ้านเขาก็มีเหตุผล ในเรื่องของเขาบอกว่ามีคนคอยสอดแนมเขา แล้วก็ต้นไม้ตรงนี้ก็เอาไว้บังหน้าบ้านเนื่องจากว่าบ้านเขาไม่มีรั้ว นะฮะเขาเขาก็มีเหตุผลของเขาแล้วเขาก็เคยร้องเรียนไปทางผ่านทางผู้บริหารทางกทมเรา ว่ามีคนมาสอดแนมมาอะไรเขาเขาเลยมีความจำเป็นต้องมีต้นไม้ไว้นะฮะแต่ว่าทางเราเราเห็น ความสำคัญของ คนสัญจรเนาะ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี้ยเขาสัญจรไปมาเขาถนนหนทางมัน มันถูกปิดปกคลุมด้วยต้นไม้อ่ะ นะเราเราก็เลยต้องต้องตัดแหละวันนี้ก็ต้องต้องมาคุย
แล้วถ้า
มาพูดคุยกับแกให้เข้าใจว่าแกปลูกต้นมงต้นไม้เนี่ย คือปลูกมาแล้วให้มาล้ำที่ทางสาธารณะก็ไม่ได้เพราะมันเป็นความผิดทางกฎหมายนะครับ คือจริงๆแล้วกฎหมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพรบสาธารณสุขหรือพรบรักษาความสะอาดนะฮะความสะอาด เอ่อและเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองเนี่ยมันก็เขาก็มีความผิดอยู่แล้ว
ตรงนี้จะมีโทษเปรียบเทียบปรับคุณป้าเขาไหมครับหรือว่ายังไง
เอ่อตอนนี้ก็ถือว่าแก้ไขปัญหาร่วมกันฮะวันวันนี้มาเจอป้งเจอป้าก็ชี้แจงให้แกเข้าใจแล้วก็ถือถือโอกาสแก้ไขร่วมกันกับเขานั่นแหละ
แล้วเท่าที่ฟังเท่าที่พูดคุยกับแกแกให้ความยินยอมไหมครับว่าแล้วในในจากการหาทางร่วมแก้ปัญหาในอนาคต
คือแกแกให้ความยินยอมนะฮะแต่ว่าในใจของแกแกก็ยังมีเรื่องบางเรื่องที่เป็นเหตุผลส่วนตัวอยู่
ถ้าออกสื่อนะสงสัยจะยิ่งลำบากกว่านี้
ทำไมอ่ะคุณป้า
ไม่ ไม่พูดแล้วเพราะเมื่อเช้าพูดแต่เราเงาลำบากขนาดนี้เลยมันไปติดต่อเขตมาตัดเลยไม่ได้รู้ต้นสายปลายเหตุเลยลำบาก
ป้าอยู่มากี่ปีแล้วตรงนี้
อยู่ตั้งแต่สร้างหมู่บ้านอ่ะไม่เคยมีเรื่องเลยแต่ถ้าเขาอยู่แล้วมีเรื่อง
กี่ปี
เลยสามสิบแล้วนะ
เลยสามสิบ แล้วแล้วทำไม อันนี้คือป้าไม่เคยตัดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ตัดตัดเมื่อก่อนสวยเพราะโดนกระทำไงเลยต้องทำอย่างนี้
ใครกระทำอะไรป้า
ก็อย่าคุยเลยเพราะคุยก็ตัดไปแล้วไม่เกิดประโยชน์คุยไปก็สายไปแล้ว
แล้วพวกกล่องเกิ่งอะไรอย่างนี้มาจากไหนอะป้า
ก็เก็บไงเก็บเก็บมาปิดปิด
อ๋อ
แล้วไม่คุยก็ต้องคุยอยู่เนี่ยก็เก็บมาซิไม่มาจากไหนเก็บมาปิดเพราะมันสวยๆอยากมาตัดแล้วไงเราก็ทำมันสายไปแล้วมาตัดแล้วไม่มีเกิดแล้ว
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไอ จี YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะ แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อให้กำลังใจกับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ